ไม่ควรดื่มน้ำตอนไหน ใครรู้บ้าง สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆ มาฝากกันค่ะ รู้สึกกระหายน้ำ ก็สามารถดื่มน้ำตอนไหนก็ดื่มได้ แต่ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ไม่ควรดื่มน้ำนะคะ ไปรู้จักกันเลยค่ะ ข้อ 1 ไม่ควรดื่มน้ำตอนที่ท้องแน่นจากการอิ่มอาหาร จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแน่นท้อง และอาการอาหารไม่ย่อยเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ข้อที่ 2 ไม่ควรดื่มน้ำครั้งเดียวทีละมากๆ การดื่มน้ำมากเกินไป จะทำให้ปริมาณโซเดียมในร่างกายลดต่ำลง และยังเป็นการขัดขวางการทำงานของไตอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ไม่ควรดื่มน้ำเมื่อรับประทานอาหารแล้วรู้สึกเผ็ด เวลารับประทานอาหารที่เผ็ดมากๆ ไม่ควรดื่มน้ำตามลงไปทันทีนะคะ เพราะจะทำให้เผ็ดมากกว่าเดิม และยังทำให้แน่นท้องมากเลยนะคะ ข้อที่ 4 ระหว่างออกกำลังกาย ไม่ควรดื่มน้ำทีละมากๆ การดื่มน้ำระหว่างออกกำลังกายที่มากเกินไป จะทำให้แน่นท้องจุกท้อง อยากจะบอกว่า เมื่อรู้สึกกระหายน้ำระหว่างออกกำลังกาย ค่อยๆ ดื่มทีละน้อยๆ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับสภาพ เมื่อความกระหายบรรเทาลงให้หยุดดื่มน้ำนะคะ และสามารถกลับไปออกกำลังกายต่อได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ไม่ควรดื่มน้ำก่อนนอน การดื่มน้ำมากๆ ก่อนนอน อาจจะทำให้ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ ทำให้นอนหลับไม่เต็มอิ่มอย่างแน่นอน วิธีแก้ไขปัญหานี้ก็คือ ควรงดดื่มน้ำก่อนเข้านอน 3-4 ชั่วโมง และควรปัสสาวะก่อนเข้านอน เอ้าแล้วหิวน้ำอยากดื่มน้ำก่อนนอนจะทำยังไง ง่ายมากๆ ค่ะ เพียงแค่จิบเล็กน้อยพอหายกระหายน้ำก็หยุดดื่มเลยค่ะ สุดท้ายนี้ likenee.com หวังว่าท่านผู้ชม จะนำสาระข้อมูลเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ